สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวเวียดนาม ไทยชนะเวียดนามคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงรายการยูโรเค้ก วี ซี ลีก สองพันยี่สิบสี่ มี สี่ ทีมชั้นนำในอาเซียนที่เข้าร่วมแข่งขัน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และไทยแลนด์ โดยแข่งขันกัน สอง สนาม สอง สัปดาห์แบบพบกันหมด ในสัปดาห์แรกสนามที่เวียดนามทีมชาติไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมชนะรวดสามแมตช์คว้าแชมป์สัปดาห์แรกได้สำเร็จ ส่วนสัปดาห์ที่สองสนามที่ประเทศไทยแมตช์แรกทีมชาติไทยชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ แมตช์ที่สองชนะทีมชาติอินโดนีเซียและแมตช์ที่สามก็ชนะทีมชาติเวียดนาม สามต่อหนึ่ง เซต ทำให้ทีมชาติไทยชนะรวดสามแมตช์คว้าแชมป์สัปดาห์ที่สองได้อย่างสวยงามและเป็นแชมป์รายการนี้อีกสมัย ในเพจวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้แสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นฟอร์มที่ดีของทีมชาติเวียดนามที่แข่งกับทีมชาติไทยในสัปดาห์แรกมันไม่มีอยู่จริงเพราะเป็นแค่ภาพลวงตา ในเพจวอลเลย์บอลเวียดนามก็มีชาวเวียดนามได้เข้าไปแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านแรกครับ แมตช์นี้เหงียนที่บิ๊กเตียสเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ไม่เหมือนแมตช์ในสัปดาห์แรกตบผ่านบล็อกผู้เล่นทีมชาติไทยได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อาจเป็นเพราะไม่มีทานที่ทานทุยเลยทำให้ผู้เล่นทีมชาติไทยไม่ต้องพะวง ท่านต่อไปครับ ไม่เข้าใจทำไมทานที่ทานทุยไม่ร่วมทีมไปแข่งขันในสัปดาห์ที่สองด้วย ถ้าทีมชาติเวียดนามมีผู้เล่นสองคนนี้อยู่ในสนามพร้อมกัน มันจะทำให้ศักยภาพของทีมชาติเวียดนามใกล้เคียงกับทีมชาติไทยมาก ท่านต่อไปครับ คิดว่าที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยก็เพราะขาดทานที่ทานทุย เลยทำให้เหงียนที่บิ๊กเตียสต้องแบกทีมอยู่คนเดียว รู้สึกโกรธและเสียใจที่ทานที่ทานทุยถอนตัวไม่อย่างนั้นทีมชาติเวียดนามอาจชนะก็ได้ ท่านต่อไปครับ ฟอร์มที่ดีของทีมชาติเวียดนามที่แข่งกับทีมชาติไทยในสัปดาห์แรก มันไม่มีอยู่จริงเพราะเป็นแค่ภาพลวงตาที่หลอกแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามให้หลงคิดและดีใจไปเองว่า ทีมชาติเวียดนามเข้าใกล้ทีมชาติไทยแล้ว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า สัปดาห์แรกทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยแบบน่าชนะสองต่อสามเซต แต่แมตช์นี้แพ้หนึ่งต่อสามเซตบอกเลยแย่มาก ฟอร์มที่เคยแข็งแกร่งในสัปดาห์แรกมันหายไปไหนทำไมไม่งัดมันออกมาใช้เชียร์ไม่ขึ้นจริงๆ ท่านต่อไปครับ เหมือนจะดีขึ้นในสัปดาห์แรกที่เจอกันเล่นเหมือนห่างกันแค่ก้าวเดียว แต่พอสัปดาห์ที่สองก็กลับเข้าสู่โหมดปกติห่างกันหลายช่วงตัว ถ้าแมตช์นี้เล่นได้เหมือนสัปดาห์แรกคงมีลุ้นและสนุกมากกว่านี้น่าเสียดาย ท่านต่อไปครับ ไม่อยากจะบอกว่าที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ในแมตช์นี้ก็เพราะไม่ฟูลทีม เดี๋ยวจะหาว่ามีข้ออ้างทั้งที่มันเป็นเรื่องจริงก็ตาม ถ้าแมตช์นี้มีทานที่ทานทุยไม่แน่ทีมชาติเวียดนามอาจจะพลิกชนะทีมชาติไทยก็ได้ ท่านต่อไปครับ ยอมรับสเกลของทีมชาติเวียดนามเล็กกว่าทีมชาติไทย ผู้เล่นไม่สามารถหามาทดแทนกันได้ นี่คือสาเหตุที่ทีมชาติเวียดนามแพ้ทีมชาติไทยในแมตช์นี้ เปรียบเทียบได้จากแมตช์ในสัปดาห์แรกที่เกือบชนะ ท่านต่อไปครับ ดูคะแนน ยี่สิบห้าต่อ สิบห้า ในเซตที่ สี่ รู้เลยว่าที่ทีมชาติเวียดนามได้เซตที่ สาม ก็เพราะผู้เล่นทีมชาติไทยผ่อนเกม มันเป็นเทคนิคของทีมที่เหนือกว่าคู่แข่งไม่จำเป็นต้องชนะ สามต่อ ศูนย์ เซตก็ได้ ขอให้ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามเข้าใจตรงนี้ด้วย จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า แน่นอนพอทีมชาติเวียดนามได้เซตที่ สาม ก็คิดว่าทีมชาติเวียดนามจะกลับมาได้ แต่สุดท้ายก็เป็นแค่การผ่อนเกมของผู้เล่นทีมชาติไทยอย่างที่คุณว่า ทำใจที่ทีมชาติเวียดนามได้รองแชมป์ทุกครั้งในทัวร์นาเมนต์อาเซียน ท่านต่อไปครับ ว่าจะไม่อะไรกับผลการแข่งขันแล้วนะ แต่ก็อดไม่ได้ ถ้าอยากจะชนะทีมชาติไทยและเป็นแชมป์ฟอร์มการเล่นมันต้องนิ่งและสม่ำเสมอกว่านี้ สัปดาห์แรกที่เจอกันฟอร์มการเล่นยังกับเทพ แต่สัปดาห์นี้ทำไมมันห่วยแตกอย่างนี้ ท่านต่อไปครับ สุดท้ายทีมชาติเวียดนามก็ได้แค่รองแชมป์เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สัปดาห์แรกที่เจอกับทีมชาติไทยเล่นดีมากจนทำให้คิดว่า ทีมชาติเวียดนามน่าจะอยู่ระดับเดียวกันกับทีมชาติไทยแล้ว ท่านต่อไปครับ ฟอร์มในแมตช์ที่เจอกันในสัปดาห์แรกสวยหรูมากเกือบชนะด้วยซ้ำ แต่ทำไมแมตช์นี้มันต่างกันราวฟ้ากับเหวไม่เข้าใจมันเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่พอจะเป็นสาเหตุได้คือการขาดทานที่ทานทุยซึ่งเธอต้องรับผิดชอบ ท่านต่อไปครับ แมตช์พอยต์คะแนนสุดท้ายในเซตที่สี่เหงียนที่บิ๊กเตียตีติดบล็อกเสียเองนั่นแสดงให้เห็นว่าในภาวะที่มีความกดดันเขายังไม่นิ่งพอ ถ้าเป็นทานที่ทานทุยเขาคงไม่ตีติดบล็อกเสียเองอย่างนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า มันก็จริงอยู่ที่ทานที่ทานทุยอาจจะไม่ตีติดบล็อกเสียเองในภาวะที่มีความกดดันอย่างนี้ แต่ความเป็นมืออาชีพและจิตสำนึกรักชาติเขาไม่มี เพราะเขาปฏิเสธไม่ร่วมทีมไปแข่งขันในสัปดาห์ที่สองด้วย ท่านต่อไปครับ นี่คือคะแนนในแต่ละเซตของทีมชาติเวียดนาม เซตที่หนึ่งแพ้ ยี่สิบสองต่อ ยี่สิบห้า สูสี เซตที่สองแพ้ สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบห้า ขาดลอย เซตที่สามชนะ ยี่สิบห้าต่อ สิบเก้า ดีขึ้นคิดว่าจะกลับมาได้แน่นอน แต่พอมาเซตที่สี่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมแพ้ขาดลอยอีกครั้ง สิบห้าต่อ ยี่สิบห้า สมแล้วที่ได้รองแชมป์ ท่านต่อไปครับ สำหรับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งทีมชาติเวียดนามได้มาสองตำแหน่งหัวเสายอดเยี่ยมสองและตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ฉันคิดว่าน่าจะได้สักสามตำแหน่งเป็นอย่างน้อยในฐานะรองแชมป์ คณะกรรมการจัดการแข่งขันไม่แฟร์เอาซะเลย ท่านต่อไปครับ แมตช์นี้รู้สึกว่ากรรมการจะทำหน้าที่ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเอียงเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดมาก และมันก็ไม่สามารถเอามาเป็นสาเหตุของความพ่ายแพ้ได้ เพราะผู้เล่นทีมชาติเวียดนามเล่นผิดฟอร์มกันเอง ท่านต่อไปครับ รายการต่อไปเป็นรายการซีเกมที่ประเทศไทย ถ้าทีมชาติเวียดนามอยากจะได้เหรียญทองก็ต้องเริ่มเก็บตัวตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป วิงวอนสโมสรในเวียดนามที่มีผู้เล่นทีมชาติเวียดนามสังกัดอยู่ปล่อยตัวผู้เล่นเข้าแคมป์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เห็นด้วยถ้าวอลเลย์บอลหญิงอยากได้เหรียญทองซีเกมก็ต้องทำเหมือนฟุตบอลชาย ลีกในประเทศต้องพักการแข่งขันเพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นไปเข้าแคมป์ทีมชาติ หวังว่าสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามจะทำตามนี้ ท่านต่อไปครับ ไม่เคยหวังว่าทีมชาติเวียดนามจะชนะทีมชาติไทยและคว้าแชมป์นอกจากครั้งนี้ ฟอร์มจากแมตช์ที่เจอกันในสัปดาห์แรกมันจุดประกายความหวังของฉัน แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ฟอร์มแบบนี้มันไม่มีอยู่จริง ท่านต่อไปครับ สรุปความสามารถของผู้เล่นทีมชาติเวียดนามในทัวร์นาเมนต์นี้ เหงียนที่บิ๊กเตียสได้คะแนนสูงสุดส่วนทานที่ทานทุยได้คะแนนต่ำสุด มันคือทัวร์นาเมนต์ปิดตำนานโฟทีแห่งทีมชาติเวียดนามอย่างแท้จริง ท่านต่อไปครับ นี่คือปัญหาของทีมชาติเวียดนามที่ผู้เล่นแต่ละตำแหน่งไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาพร้อมกันได้ ถ้าเหงียนที่บิ๊กเตียสและทานที่ทานทุยอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มที่ดีพร้อมกัน คิดว่าแชมป์คงเป็นของทีมชาติเวียดนามแน่นอน ท่านต่อไปครับ นี่คือคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์ ผู้เล่นฟอร์มต้องคงที่ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์แต่ผู้เล่นทีมชาติเวียดนามไม่มี ทีมต้องมีขนาดใหญ่พอสมควรผู้เล่นขาดก็ต้องทดแทนกันได้แต่ทีมชาติเวียดนามไม่มี ทัศนคติของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายครับ ไม่เป็นไรทัวร์นาเมนต์นี้ถือเป็นการลองทีม ก่อนที่จะถึงทัวร์นาเมนต์แห่งศักดิ์ศรีซีเกมที่ประเทศไทย ถ้าซีเกมไม่ได้เหรียญทองสมาคมและโค้ชทีมชาติเวียดนามจะต้องพิจารณาตัวเองลาออกยกชุด นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวเวียดนาม ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ